พี่ที่คอหนูอะมีติ่งเนื้ออะไรคะ เนี่ยค่ะ
ไหน
มันไม่สวยเลยอะค่ะหนูต้องทำไงดีคะ
เป็นติ่งเนื้อเหรอ ไหนโอ้ก็ใหญ่อยู่นะ
หรือหนูจะไปตัดออกดีคะจะเจ็บไหมคะพี่
ตัดมันก็น่าจะเจ็บนะแก
อืมแล้วหนูต้องทำไงดีคะ
เออ อยู่ที่โรงพยาบาลเราไง มีรับทำเลเซอร์ติ่งเนื้อออก
อ๋อเหรอคะ
เออ
งั้นหนูไปทำแล้วนะคะ
เอา เอียงวะ
ติ่งเนื้อเล็กๆ ที่มักเกิดขึ้นบริเวณคอ เกิดจากอะไร และจะรักษาได้อย่างไร ติ่งเนื้อเล็กๆ หรือสกินแท็ก เป็นเนื้องอกของผิวหนังชนิดหนึ่ง นอกจากพบได้บริเวณคอ แล้วยังพบได้ตามรักแร้ ราวนม และลำตัว หรืออาจพบติ่งเนื้อได้ที่บริเวณเปลือกตา ขนาดและรูปร่างของติ่งเนื้อพบได้หลายขนาด สีของติ่งเนื้อจะแตกต่างกันออกไป มีตั้งแต่สีเนื้ออ่อนๆ จนไปถึงสีน้ำตาลเข้ม หรือสีดำ บางคนที่เป็นเยอะอาจพบกระจายที่ลำคอได้ สาเหตุการเกิดติ่งเนื้อยังไม่ทราบแน่ชัด แต่ก็จะพบมากในคนที่คนในครอบครัวเป็นเหมือนกัน หรือว่าจะพบในคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวาน โรคอ้วน หรือแม้แต่ในคนที่ตั้งครรภ์ก็มักจะเกิดติ่งเนื้อร่วมด้วยได้ ปกติแล้วติ่งเนื้อไม่ได้เป็นเนื้อร้าย ติ่งเนื้อเหล่านี้จึงสามารถปล่อยทิ้งไว้ได้ ยกเว้นในกรณีที่คนไข้อยากกำจัดออก เนื่องจากดูไม่สวยงาม หรือในบางคนที่เป็นเยอะมากๆ หรือขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็อาจจะต้องมาให้แพทย์ตรวจ เพื่อดูว่าเป็นอย่างอื่นที่มีลักษณะคล้ายๆกันหรือเปล่า อย่างในกรณีที่พบได้บ่อยก็คือ คนไข้เป็นหูดร่วมด้วย ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลังก็ต้องรักษากำจัดออก เนื่องจากเป็นการติดเชื้อ การรักษาติ่งเนื้อในปัจจุบัน วิธีที่รวดเร็วที่สุด และมีประสิทธิภาพที่สุด ก็คือการใช้เลเซอร์จี้ติ่งเนื้อออก เพราะจะทำให้ได้แผลที่เล็ก เลือดออกน้อย และดูแลง่ายค่ะ
ไอ้นี่แต่งหน้าแล้วก็ไม่เก็บของ จะรีบอะไรกันนักกันหนา เขาทำแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเอง อะไรของมัน
พี่หนูกลับมาแล้วหนูไปทำมาแล้วหนูสวยป่ะ
เออ สวยเจ็บไหมล่ะ
นี่ ไม่เจ็บเลยค่ะ
เออขาว ไม่มีแผลเลยเหรอ
ไม่มีเลยค่ะเนียนมากเลยค่ะ
โอ้โห จ้า สวยค่ะ